สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่ จอมปลวกเงินล้านหรือแม่ตะเคียนครับ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวนี้เจ็ดหนึ่งห้า
เพื่อมาขอโชค ขอลาภ และร่างทรงแม่นิดดวงเฮง ในการจุดธูปเสี่ยงทาย
หนึ่ง
มาดูครับจอมปลวกจอมปลวกเงินล้านครับนี่ เคยเห็นตัวไหนเลยดูครับ
เจ็ดหนึ่งห้า
เห็นตัวไหนเนาะเห็นตัวไหนก็แคปไว้ดูนะครับ ท่านผู้ชม แม่ต้น ตะเคียนยักษ์ครับ นี่ครับ ฝั่งนั้นก็ตอตะเคียนเหมือนเดิมครับเหมือนกันครับ
ตัวเลขเราอยู่ตัวเลขเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็ เลขหนึ่งครับตัวที่ ครับ เจ็ดสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสาม คือว่ามันก็เจ็ดจุดเดียวกัน
นี่ หนึ่งสาม มาดูไข่ครับนี่ท่านผู้ชม ไข่ ไข่ไข่ ฝั่งนู้นมีไข่หนึ่งฟองครับไข่หนึ่งฟอง
สามนางหรือสี่นางครับ น่าจะเป็นสี่
ไข่หนึ่งฟองแต่ไม่มีเลขครับ
ตรงนี้
เลขอยู่ไหนเนาะเลข นู่น ท่านผู้ชมครับ ดูครับ เห็นเลขหกกับเลขเจ็ดครับ ท่านผู้ชม เลขหกเลขเจ็ดครับอยู่ฝั่งนู้นครับ เพื่อแนวทางนะครับเพื่อแนวทาง สาธุสาธุ นี่ครับท่านผู้ชม อืมฝั่งนี้เก้ากับเจ็ดครับ อีกฝั่งหนึ่งเก้ากับเจ็ดฝั่งเมื่อกี้เป็น หกเจ็ดครับฝั่งนี้เป็นเก้าเจ็ดครับ
สองเลขอะ เป็นไข่
นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เกิด น่าจะไฟไหม้ธูป
นี่นะคะเป็นไข่เนาะ เก้า ท่านผู้ชมเจ็ดเก้านะคะเป็นเลขไข่ที่อยู่ใต้
แม่ต้นตะเคียนยักษ์ครับ
ต้นตะเคียนนะคะเป็นตะเคียนน้อยนะคะ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ตอตะเคียนยักษ์ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปต่อครับ เห็นตัวไหน เห็นเป็นเลขอะไร โอ้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับนี่ครับ อีกไข่หนึ่งแล้วครับ สามห้าเจ็ดได้สามห้าหกหกห้าสามครับ สามห้า หกห้าสามครับ นี่ครับ สาธุสาธุเอ้ยลูกช้าง นี่จะเป็น แม่ตะเคียนคู่ครับ แม่ตะเคียนคู่ครับ นี่ นี่ครับซื้อชุดซื้อมาว่าได้โชคได้ลาภครับ แม่ตะเคียนคู่ครับ สาธุสาธุ แม่ตะเคียนคู่ครับ มารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหนครับ จอมปลวกเงินล้านครับแม่ตะเคียนยักษ์ เคยโชคมาแล้ว หลายต่อหลายงวดครับวันนี้เรามาตามต่อครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องนรินทร์ พารวย และกดติดตามถ้าเราเจอคลิป
เขียนชื่อ
ก็กดติดตามด้วยนะครับ
ว่าจะได้ตัวไหน
ตอนนี้เรามารอลุ้นเลขธูปกัน
นะคะกับแม่ตะเคียนนะคะสี่ที่
ไอ้แม่ตะเคียน ไอ้จอมปลวก
อ่าเป็นจอมปลวกเงินล้านนะคะเป็นแม่ตะเคียนจอมปลวกเงินล้านเนาะตรงนี้
แม่ตะเคียน จอมปลวกล้าน
จ้ะ
ว่าเลขอะไรเลขไปเที่ยวต่างประเทศเลขลาวอ่ะ
ใช่ค่ะขอเลขลาว
อะไรขึ้นมายังแม่นี่
ขึ้นมาแล้วค่ะ
เลขอะไรเอ่ย ดูฟังนี่ก่อน
อ่าดูฝั่งนี้ก่อนเนาะ
เลขอะไรเอ่ย
แปดเก้าละค่ะแปดเก้าเดี๋ยวเรา
มาแปดเก้าแล้วมาแปดเก้าแล้ว
มาแล้วแปดเก้า
ลุ้นตัวที่สามน่าจะเป็นเลขอะไร
มาแล้วแปดเก้า
น่าจะเป็นศูนย์หรือเปล่ารอลุ้นครับ
รอลุ้นกันทุกคนแล้วนะครับ
ตัวเดียวกันซะด้วย
นี่ แปดเก้าศูนย์
บังเอิญมากไหม
ไหน
เนี่ยแปดเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม
บังเอิญสุดๆเลย
มายัง มายัง
มาแล้วครับ
แปดเก้าศูนย์
นะคะมาขอเลขกับแม่ตะเคียนนะคะ ได้ตัวไหนเนาะ
สามตัวแปดศูนย์
สามตัวเลยค่ะแปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์หรือก็ศูนย์
แปดเก้าศูนย์นะคะ ท่านผู้ชม นี่
เลขเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลขเดียว
ขนลุกเลย
เนี่ยมีคนมาจุดเลขไว้ตัวเดียวกันเลขเดียวกันเลยนะคะทีนี้โอ้ลมมา
ลมแรงมาก
โอ้ลมแรงมากโอ้
ลมแรงมากครับนี่สาธุสาธุสาธุนี่
สาธุแม่ตะเคียน
จับ สาธุแม่ตะเคียนสาธุให้โชคให้ลาภแล้วครับนี่
ให้โชคลาภลมเงียบไม่ได้ก็ไม่ได้ไป
ให้โชคให้ลาภแล้วกันนี่ สาธุสาธุสาธุ
นี่เป็นตัวเดียวกันกับ
ทำไมเป็นบังเอิญ
ตรงตรงนั้นนะคะ
อืมตัวเดียวกันครับนี่
ตรงตะเคียน อืมนะคะ
คนก็แล้วแต่ใครเคยจุดได้ก็เขาจะมาจุด
อืม
เก้า
ประจำตรงนี้ก็จุดประจำครับ
ศูนย์แปดครับนี่ ตัวใกล้เคียงกันครับแค่สลับ
นะ
บนข้างล่างเองครับ
จริงเหรอ
ขอบคุณที่มารับชมขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เราเจอยังไงนะ
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆครับ
พายุมายังไงคือมาแบบมาเป็น
อืม
เป็นลมเป็นลมหมุนเนาะเมื่อกี้
ครอบหัวเราไปเลยอ่ะใช่
เกียรติข้างล่างเขาสิสัมภาษณ์เลย
ว่าคือขนลุกเนี่ยเนี่ยตอนนี้ยังลุกอยู่เลยเนี่ย
ดูครับ
ตอนนี้ยัง
นี่ครับ
มีจิต
ลุกเลย
ดูมา
สัมผัสว่ามีอะไรมาแบบ
สัมผัสได้เลย
แบบแบบมามาครอบหัวเราอ่ะตัวเรา
อืม
อืม
ไปไปแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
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 นี่ครับ
มาครอบหัวเลย
ใช่มาแบบปุ๊บไปเลยว่ามีจิตสัมผัสว่าโอ้
แม่ก็ทักทายแล้ว
ใช่ ใช่เราเจอเจอจริงๆแล้วก็จิตสัมผัสว่าเราอ่ะมีมีแบบชีวิตเป็นแบบนี้แล้วมาอยู่จุดนี้เขาน่าจะให้เรามีอะไรหรือเปล่า
อืม
ประมาณเนี้ย
มาสัมผัสว่า
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ก็
ศักดิ์สิทธิ์จริง
มี
สัมผัสได้ว่าแม่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม
เราน่าจะรับรู้ว่าเออชีวิตเราเป็นยังไงค่ะถึงถึงมาแบบนี้
อาจจะรับ
อืม
อืม
รู้ว่าเรามาเนาะ
ใช่
แล้วเลขที่ได้ชอบเลขไหนเอาเมื่อกี้นี้
ก็เลขที่ที่ชอบก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่แหละแล้วก็
อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
ก็เก้าศูนย์ที่เราเห็นกันนี่แหละ
อ่าเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ใช่ อืม ก็คือยังไงคือตรงนี้มันก็ตัวเดียวกันตรงนั้นตัวเดียวกันแล้วมาก็ไปพูดเมื่อกี้ว่าทำไมตรงนั้นกับตรงนี้เหมือนกันเลยแล้วสักพักพายุก็มาเลย
อืม อืมใช่
อืมใช่
อืม
จริงๆแหละเมื่อกี้
เป็นปาฏิหาริย์เนาะเป็น
อืม พายุก็มา
อยู่ก็
แปลก
เลย
มาเลย
มากนะคะ
ไปพูดอยู่นะพูดว่าทำไมเลขตรงนี้กับตรงนั้นเหมือนกันจัง
เหมือนยังไง
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเหมือนจริงไหม
เออมันเหมือนจริงไหมไปดูซิ
ครับ
พอดีเขาจุดอ่ะ
กันเองครับ
เหมือนกัน
อืมตรงนี้เก้าศูนย์แปด
เป็นเก้า อ่าเก้าศูนย์แปดที่นั่นจะเป็น แปด
แปดศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์แล้วก็เนี่ย
เก้าศูนย์ อืมครับ
ดูเพลินๆอีกศูนย์
อ๋อศูนย์ศูนย์แปดอย่างนี้ใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์แปดใช่
อืม นี่ครับไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ครับ กำลังถ่ายทำลมมาพอดีครับ แล้วไปดูอีกทูบหนึ่งครับ
จะดูชัดๆเลย
อีกอีกที่หนึ่งครับ
ชัดหนึ่ง
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์
เลขเดียวกันหรือเปล่า
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์นะครับ
กลับกันน่ะคือกลับไปกลับมาน่ะ
ถ้าเรา กลับไปกลับมาตัวเดียวกันเลย
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม เลขเดียวกันครับแค่สลับที่บนล่างแค่นั้นเองครับ
เลขก็ไปตรงกัน
ใครเห็นก็จัดครับ
คนที่เขามาจุดไว้
ขอบคุณที่มารับชมขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องนรินทร์
งวดก่อน น่าจะเป็นแล้วเนาะ
พารวยครับ
วันที่หนึ่งมาแล้วนะ
เลย บังเอิญตรงกันมากนะคะ
จอมปลวกเงินล้านแม่ตะเคียน คู่
นี่นะคะ
หลายคนหลายท่านชาวบ้านเขามาจุดเลขบ่อย
ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ